สวัสดีครับ ผมนพ ISUZU จากบริษัทเทอร์มินอล ISUZU สมุทรปราการ โชว์รูมแห่งใหม่ครับอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 23 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสนใจโปรโมชั่นรถใหม่ป้ายแดง ISUZU นะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหรือว่ารถปิกอัพลูกค้าก็สามารถโทรมาพูดคุยสอบถามโปรโมชั่นกับผมได้เลยนะครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับพูดคุยสอบถามกันได้เลย เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถปิกอัพอยู่1คันนะครับที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยรอการส่งมอบนะฮะ ก็ลูกค้าท่านนี้จองรถกับผมมาประมาณ4เดือนอีกแล้วนะฮะสำหรับคันนี้ เป็น4ประตู 1.9 Z เกียร์ธรรมดาสีเทาแลมโบนะครับ 892,000 บาท ก็สำหรับลูกค้าท่านนี้ก็ แต่งรถในสไตล์แบบเดิมๆนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูรถคันนี้นะครับที่ลูกค้ามีกำหนดส่งมอบในวันที่ 7 มีนา 2565 นะฮะว่าสไตล์การตกแต่งของลูกค้าท่านนี้เป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดูรถพร้อมๆกันนะครับ สำหรับรถคันที่จะปล่อยในวันที่ 7 มีนา 2565 นะฮะก็จะเป็นเจ้าคันนี้ครับ 4 ประตู 1.9 Z เกียร์ธรรมดาสีเทาแลมโบอีกแล้วนะฮะ ช่วงนี้สีเทาแลมโบก็เริ่มทยอยลงมาเยอะแล้วนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านนี้นะฮะก็จองรถมาประมาณ 4 เดือนนะครับ ขับขี่แบบสไตล์แบบเดิมๆนะฮะก็ รอรถกับผมมาตั้งนานยังไงก็ขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 892,000 บาทนะครับสำหรับสีเทาแลมโบ 1.9 Z เกียร์ธรรมดา ก็จะเป็นขนาดเครื่องยนต์ 1,900 ซีซี 150 แรงม้า ในส่วนของภาษีของตัวรถ ของเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีของ ISUZU นะฮะภาษีรายปีก็จะตกอยู่ประมาณ 2,500 บาทเช่นเดิมนะฮะเพราะว่า รถรุ่นนี้จดทะเบียนประเภทเป็นประเภทเดียวกับรถเก๋งนะฮะเสียภาษีจริงตาม ซีซี เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวรถนะครับว่าสไตล์การตกแต่งของลูกค้าท่านนี้ ชอบการขับขี่แบบสไตล์แบบเดิมๆนะฮะ นี่ลูกค้าที่ชื่นชอบสไตล์การขับขี่แบบนี้ก็ดูจากคลิปนี้ได้เลยรถเดิมๆจากโรงงานเลย สั่งแต่งอุปกรณ์ทั่วๆไปก็จัดเต็มเลยนะฮะ ด้านหน้าของตัวรถก็เช่นเดิมนะฮะกระจังหน้าเป็นแบบ2ชั้นเป็นแบบทูโทน โครเมียมตัดกับสีเทา ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะฮะมีสวิตช์ปรับสูงต่ำของตัวไฟหน้าตัวนี้จากภายในนะฮะเป็นหลอด LED นะครับสำหรับตัวไฟหน้าตรงนี้ ไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวก็เช่นเดิมจะเรียงตัวอยู่ในแนวตั้งนะฮะสำหรับรุ่นยกสูง ขนาดของล้อแม็กก็จะเป็นสไตล์แบบเดิมๆแบบนี้นะครับจากโรงงานขนาด 18 นิ้ว นี่นะครับ ขับขี่แบบนี้ก็ถือว่าสวยนะฮะสำหรับรถรุ่นนี้ ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วก็ถือว่า ใช้งานได้ดีเลยก็ดูสวยงามนะฮะ การตกแต่งต่างๆก็ตามที่ลูกค้าตกลง กันไว้ตั้งแต่วันจองนะฮะตัวฟิล์มก็จะเป็นขนาด 60-40% นะครับ รอบคัน 60% บานหน้า 40% ออปชั่นทางด้านภายใน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดาสำหรับเกรด Z ยกสูงตรงนี้นะฮะออปชั่นจะเหมือนกันเลย แผงข้างประตูต่างๆก็จะบุหนังนุ่มให้ทั้งหมดเลยแบบนี้เลย การรีวิวโดยละเอียดนะฮะผมก็ได้รีวิวไปบ้างแล้วนะครับสำหรับหลายๆคลิปนะฮะก็ยังไงก็ฝากลูกค้าเข้าไปรับชมกันได้เลยเดี๋ยวมานี้ก็จะพามาดูกันสักเพิ่มเติมอีกสักหน่อย นี่มาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบ Super Vision นี่สวยงามนะครับสำหรับรุ่นนี้มาตรวัดลูกเล่นต่างๆก็ถือว่าเยอะมากมายเลย คอนโซลด้านบนก็จะบุนุ่มนะฮะ หน้าจอก็จะเป็นขนาด 7 นิ้วมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อย รองรับการใช้งานสมาร์ทโฟนทั้งระบบ Android iOS ได้สบายๆเลยเชื่อมต่อง่ายๆมีระบบล็อกความเร็วนะฮะ Cruise Control มาให้ด้วยสำหรับเกียร์ธรรมดาของเรา เกียร์ธรรมดาขนาด 6 สปีดนะครับสำหรับ รถยนต์ ISUZU นี่เบาะหนัง เป็นเบาะหนังสเปคจากโรงงานเลยนะฮะนี่เป็นเบาะหนังแบบเกรดพิเศษเป็นแบบ Coolmax ลดการสะสมของความร้อน สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับออปชั่นทางด้านตอนหลังนะฮะสำหรับรุ่นเกรด Z ก็จะมีช่องแอร์ทางด้านตอนหลังมาให้เรียบร้อยนี่พร้อมช่องเสียบ USB สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในส่วนของรถปิกอัพนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถแคปรถ4ประตูรุ่นเตี้ยรุ่นสูงหรือว่าเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะฮะจะให้ทางผมเปลี่ยนแม็กจัดทรงหรือว่าจะขับขี่สไตล์เดิมๆแบบรถคันนี้ของลูกค้าคันนี้ก็ได้นะฮะก็ยังไงก็โทรมาปรึกษาผมได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับบางท่านอาจจะยังมีความกังวลว่ายังไม่มีประวัติการผ่อนการซื้อรถไม่มีประวัติอะไรมาเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ลูกค้าหลายๆท่านที่ซื้อรถจองรถกับผม ผมก็สามารถทำไฟแนนซ์ให้ผ่านแล้วก็เป็นเจ้าของรถกันง่ายๆตามโปรโมชั่นที่ได้พูดคุยกันไว้นะครับโทรมาหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรตามนี้เลย 081-467-6289 คุยกับผมได้เลยเซลล์นพยินดีให้คำปรึกษา สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ